สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวผม Lionel Messi เวอร์ชัน Player of the Week นะครับผม เป็น ดี เอฟ ซี นะฮะ ที่ไม่ประสงค์ลงนามนะผม เวอร์ชันนี้เนี่ย ค่อนข้างแตกต่างนะ ค่อนข้างแตกต่างจากเวอร์ชันฟรีนะครับผม แต่ก็มา มาดูค่าพลังครับผม ว่าแตกต่างตรงไหนนะ เป็นเท้าซ้ายเมสซี่ครับผม จับยืนตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับผม ถ้าเป็น เอ เอ็ม เอฟ บูตตำแหน่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย หน้าเป้าก็ เก้าสิบเก้า นะครับผม มาวันนี้ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับผม ลุย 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 ทำเกมรุก เก้าสิบเก้า บอลสูง เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า นะครับผม เล่นมากับตัว เก้าสิบเก้า ส่งสั้น เก้าสิบสาม มีเปิดบอลเนี่ยที่น้อยกว่าตัว ตัวฟรีนะ เปิดบอลน้อยกว่าอยู่ที่ เก้าสิบห้า ผม แต่จบสกอร์เนี่ยก็เท่ากันนั่นแหละ เก้าสิบเก้า ผม จบสกอร์ เก้าสิบเก้า นะผม แล้วก็เปิดบอลเนี่ยน้อยกว่าอยู่แล้วนะฮะ เก้าสิบห้า แต่ที่ดีกว่าก็คือลูกตั้งเตะกับความโค้งนะ เวอร์ชันนี้นะฮะ ที่ดีกว่าก็คือลูกตั้งเตะเนี่ยเก้าสิบเก้า เลยนะ แล้วก็ความโค้งเนี่ยเก้าสิบหก เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะผมเวอร์ชันนี้นะฮะ แล้วก็สปีด แปดสิบห้า สปีดต้น เก้าสิบสาม นะฮะพลังยิง แปดสิบหก มี balance เก้าสิบเก้า stamina แปดสิบสอง ครับผม นะประมาณนี้ ที่แตกต่างมี สาม อย่างก็คือ เปิดบอลนี่น้อยกว่านะผม แล้วก็ลูกตั้งเตะดีกว่า ความโค้งดีกว่าเวอร์ชันนี้นะ โอเค นะ skill ก็จะมี double touch ครับผม มี skill ผ่านโค้งฮะ มีชิปบอล มียิงไกล ยิงลูกฮุกครับผม มียิงโดยไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องนะฮะ มี skill ยิงจุดโทษ มี skill กัปตันนะผม สไตล์ก็จะเป็นแบบเอ่อ playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมนะ จะคอยเติมเกมตลอดเวลานะครับผม เป็นตัวสร้างสรรค์เกม เป็นตัวเชื่อมเกมนะผมเมสซี่นะฮะ ค่อนข้างครบเครื่องนะผม มา สำหรับเด่นกลางแต่จับเล่นตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะผมเกมนี้นะฮะ มา Open Challenge Open Challenge นะฮะ โอเค ไปผมลุยฮะ โอเคครับผมมา เกมแรกสำหรับ เมสซี่นะผม
Well, we have the most perfect day for you.
เวอร์ชัน Player of the Week นะฮะ
A warm hello in every sense of the word.
Player of the Week
The sun is out and football has
เวอร์ชันนี้ นะผม ความโค้งดีขึ้นลูกตั้งเตะ ดีกว่า
a special place on this most idyllic of days.
นะฮะ น่าจะปั่นโค้งได้ดี นะผม มา มาที่เมสซี่ครับ ผม
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long, and it means so very, very much.
อย่างอื่นก็เท่ากันหมด เลยนะจบสกอร์ความเร็ว นะเท่ากันทุก อย่างแต่ลูก นี้
The scene could not be more beautiful.
ย้อนหลัง ไปนิดหนึ่งครับ ผม มาที่เลวานดอฟสกี้
And here's Lewandowski.
ปัดมา เดบรอย มาเมสซี่ เมส ซี่วนวนมา
It's Messi.
วนมาแล้วก็แทงมาเลยลูกนี้อาโนครับผมปัดมาเมสซี่ครั้งเมสซี่เปิดมาเลย เดบรอยจ่อๆโอ้โหล้ำหน้าไปแล้วครับผม
Messi's cross. This is
อ
Rightly gives him offside.
จะจากคนเดียวโอ้โหล้ำหน้าเยอะด้วยนะ แหม ถือว่าเปิดแม่นอยู่นะเสียดายล้ำหน้าไปแล้วฮะ
The ball he wanted.
มาที่เลวานนะ ผม
Now it's Lewandowski.
ปัดมาเมสซี่ฮะเมส ซี่ฝากเลวานแล้วก็แทงมาที่เมส
Now it's Messi. Now it's Lewandowski.
ซี่
Now it's Messi.
วนไปคนเดียว
He's making good use of his strength there.
มาผมมา ถือว่าได้ครับผม
Just refuses to be out-muscled.
balance ได้นะ ไม่ล้มง่ายๆแน่นอนขอเปิดเท้าขวา
Messi crosses it in.
นะ แหมสเต เกนยังจับไว้ได้ครับผมมาที่อาโนครับผมอาโนเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อนเมสซี่รออยู่ข้างบนไทยมาลูกนี้
Keeper's ball. Looking for space out wide.
จืดเอา บานะฮะเบียดกันโอ้โหไม่ทันนะผม
Jordi Alba positions himself.
ที่อาโนอีกครั้งผมมาเมสซี่เมสซี่ลูกนี้ปั่นโค้งๆจับสบายฮะ
Now it's Messi. Great save.
ข้างไกลและกดเบาไป
That was not easy.
หน่อย นะครับผม โอเคผมจบเกมครึ่ง แรกฮะ
Whistle goes for half-time.
แม่เกม นี้นะผม
So, a very watchable game so far.
โอกาสก็เยอะนะแต่ยังทำได้ไม่ค่อยดี
Action at both ends and the team's level.
เท่าไหร่ สำหรับเกมครึ่งแรกเมสซี่นะครับผมฮะ
It's been a decent forty-five minutes.
เวอร์ชันนี้ความ โค้งดีกว่านะแต่ยังไม่ได้ปัดโค้งเลยว่ะนะผมนะไม่ได้ปั่นโค้งเลยว่ะ
At best, they've certainly launch.
มา ต่อเกมครึ่งหลังครับผมมาเรียบร้อยครับผมไปที่เมสซี่เมส ซี่ฝาก
Now it's Messi.
เลวานแล้วก็แทงไปเลยลูกนี้มาน่าจะหลุดเดี่ยวมาอย่างนี้อ
Now it's Lewandowski. Messi to run onto it.
ย่างนี้ ปัดไม้โดโอ้โหไม่ถึง
Ter Stegen deals with it effortlessly.
สวยมาก คือเรื่องมาคนเดียวเนี่ยสวยนะแต่มันไม่ถึงอ่ะนะผม
Ronaldinho.
จังหวะยังไม่ได้ฮะ
But no joy.
ดักได้สวยครับผมเมสซี่ฮะ มา ไปที่เมสซี่ครั้งเมส ซี่
And here's Messi.
ฝากแล้วก็ไทยมาลูกนี้เปิดโค้งๆเร็วหวาน
Messi provides an outlet.
<laughs> ยังไม่ถึงฮะ ยังได้เมสซี่อยู่แล้วเข้าในลูกนี้ปั่นโค้งๆโอ้โห
Messi. He'll have a go. What a hit!
ทำไมเวอร์ชันนี้ไม่เข้ามือวะนะโอเคผมจบเกมแรกฮะ
It was firm. And that will be the final act.
ยังหนึ่งหนึ่งนะ ใช่เวอร์ชันนี้ทำไมไม่เข้ามือวะ
Ended in a draw, graft and graft and everything apart from a winning goal that never came.
มันต่างกันแค่เปิดบอล นะหรือว่า เปิดบอลมันก็มีผล เหมือนกันนะ นะผมโอเคนะฮะ
An intriguing contest and a result which at least partly satisfies me.
แม่ เมสซี่ได้ไปหกจุดห้านะ ก็ไม่ได้ แย่นะผม นะแต่ไม่
Would you sum up what we've witnessed, Jim?
อะไรวะเวอร์ชัน นี้มา
Listen, the more this game went on, the draw was...
ต่อเกมที่ สองครับผมมา โอเคผมมาต่อเกมที่สองนะ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
ครับผมสำหรับ Lionel Messi นะฮะเวอร์ชันนี้นะผมไปลด ค่าเปิดบอลลงแล้วก็
These are indeed conditions for the beautiful game.
เพิ่มความ โค้งนะ
The backdrop here, picturesque, idyllic.
แม่ยังปั่นโค้งไม่เข้าเลยเนี่ยนะผมมา
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
เกมนี้ ต้องได้เกมนี้ต้องได้ผม เมสซี่ฮะ ถ้าจะเพิ่มความ โค้งก็ต้องยิงให้มันโค้งๆนะ ฮะ
added to a really joke.
มาที่เมส ซี่
Tries to get it forward quickly.
ฝากมาที่คิมมิกโอ้โหโดนชนไปแล้วนะผม
Now it's Cristiano Ronaldo.
ล้มไปแล้วแต่ก็ ลุกมาได้มาไทยมาสวยๆอ๋อหลุดเฉย
Found his man.
มาอย่างนี้มุมอย่างนี้
Gets the better of his man.
มุมอย่างนี้โอ้โหกูไม่ได้ยิง นะ
Davis with a fine tackle.
จะปั่นโค้งเล่นซะหน่อยครับผมโอ้ไม่ได้ยิงเฉย
And
ที่คิมมิกครับผม
Kimmich.
ฝากเมสซี่ฮะ
And it's Messi.
เมสซี่ฝากให้โดแล้วก็
If you have just joined us, well,
แทงไป เลยมาถึงอาโนครับผมอาโนมารอเมสซี่วิ่งรอเมสซี่วิ่งปัดเบาๆมาถึงเมสซี่ไหมโอ้โหไม่
missed no goals.
ถึงฮะ
Davis cuts it out.
กูละงึด นะผมมา ตรงนี้ต้องเปิดว่ะ ต้องให้เมสซี่เปิดว่ะนะ อย่างนี้เก้าหกนะนะผมถ้าเป็นตัวฟรีนี่มากกว่านี้แน่นอน เมสซี่เปิดโค้งๆเข้าไปฮะ เปิดโค้งโค้งเป็นอันซูฟาติจับสบายลูกนี้จับสบายฮะ ต่อมาที่คิมมิกคิมมิก
Goal now would certainly liven things up.
ยกไปให้เมส ซี่ลูกนี้หลุดมาแล้วผมหลุดมาอย่าง
Kimmich
นี้ได้เปิดไหมโค้งๆอันซูฟาติไม่ถึงฮะ
hits that long. Oh, smart save.
แม่ ยังไม่ถึงว่ะเวอร์ชัน นี้
They could break here.
นะ
Good effort, and it is right on half-time.
โอ เคผลจบเกมครึ่งแรกอะโอ้โหยังไม่ถึงนะ ยังไม่สุด
Another team has broken through.
เปิด บอลก็ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่วะ ฮะ
Not one to try.
แม่ยังสู้ตัวตัวฟรีไม่ได้ นะ
Interesting game up to now.
ส่วนความโค้งนี่ก็หาจังหวะยิงก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ
No problems. Let's look back on the first forty-five minutes.
เวอร์ชันนี้ รู้สึกว่าเวอร์ชัน ของฟรีที่ดีกว่าอยู่ยังดี
Well, this has proved a very frustrating day so far, especially for the strikers.
กว่า นะ เมสซี่ มาเมสซี่อีกครั้ง
Nothing has been created for them. I think the service has been extremely poor.
มา ชิงต้องได้ลูกนี้ต้องได้มาที่
An engrossing half,
เมส ซี่จะ
but we're
ปั่นไหมเลี้ยงไปก่อน
where we started.
ขอเปิดไหมขอเปิดไหมแต่ มุม มัน
We're promptly into the second forty-five minutes.
มุมมันไม่ ดีว่ะ นะ มา ขอ
No score in the first half.
ตั้งเกมก่อนมา อย่างนี้โอ๊ย
He's ready to go for it now. Goes for goal!
กดผิดนะกดยิงครั้งแรกแล้วโอ้โหไม่
Great effort, beautifully taken.
เสียดายโอกาสนะฮะ
Yeah, the shot was enabled, Peter, due to such smart control and technique.
ไปกด ผิดเอง นะ ผม
To come up with a better ball.
มีครับผม มาที่เดบรอย
Nearly is miffed,
มาที่อันซูฟาติ มาที่โรนโด
having made the run and not get picked out.
โดแทงมาเมสซี่ได้หรือเปล่ายังทันยังทันมามุมนี้มุมนี้
Messi, room for a shot.
ปั่นโค้งโอ้โห
Oh, shooting chance!
มาจนได้ครับผม
He scored!
มันต้องเล่นมุมอย่างนี้ฮะ
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
โอ้โหแม่งกว่าจะ ได้ลีโอเนลเมสซี่ครับผมแต่โค้งจริงโค้งจริงลูกนี้นะ
Quick, incisive, ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
โค้งโค้ง โค้งโค้งกว่าเดิม นะครับผมแต่ยากนะกว่าจะได้ปั่นโค้งนะผม assist แม่งเปิด บอลก็ไม่ได้ดีเท่าเดิม
Deadlock broken.
ไง
It's one nil.
นะ เคยเปิดบอล
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
แม่นๆกลับมา เวอร์ชันนี้ นะ
he's always no two ways about it.
มาที่โรนโด ฝากเมสซี่ก่อนเมสซี่ลองเปิดบอลไหมยกไปให้ดูลูกนี้มาได้สวยโอ้โหยังเปิดได้อยู่ยังสวยอยู่แล้วก็ล็อกหน่อยๆยิง
This is what they have to do. And he's away. Cristiano Ronaldo.
เรียบร้อยครับผมโอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่นะผมเปิดบอลยังได้อยู่
Big chance! Taken with style.
นะ บางแต่บางครั้งนี่ไม่ไม่สุดเลยนะนะปั่นไม่เข้าเหมือนเกมแรกเงี้ย
A two-goal cushion,
ปั่นไม่เข้า
and it's looking safe.
เปิดไม่แม่นนะแต่พอเกมนี้นี่เริ่มดีขึ้นนะ
The lightness of step, the sharp.
ดีขึ้นอย่างเยอะเลย โอเคผมจบเกมที่ สองนะโอ้ยิงหนึ่ง
That's that. Solid,
assist หนึ่งนะผมโอ้โหกว่าจะเข้ามือก็นานนะ
not especially fancy, always in control.
เมสซี่นะผม
They did enough to
กว่าจะเข้ามือก็เวอร์ชันนี้นะ ต้องปรับตัวเหมือนกันนะนะ
Reflections then, Jim. There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
ผม ได้ไป เจ็ดจุดห้านะ โดยิงไปหนึ่ง assist หนึ่งเหมือนกันนะ
That eased the pressure on the strikers.
เมสซี่ก็ยิงหนึ่ง assist ไม่ได้ assist เหรอ
They could afford to be patient,
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
and it's all paid off.
โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ มาต้องมีเกมสาม
From us, many thanks go to Jim Beglin.
ไหมเนี่ย ไปตั้งแต่เกมสาม ครับผมเมสซี่ฮะเกมแรกยังทำได้ไม่ดีไงเกมสองนี่ดีขึ้นนะผมต้องไปเกมสามนะผมไปฮะมาต่อเกม
Goodbye from us.
ที่สามนะครับผม
Well, we have the most perfect day for you.
สำหรับเลโอเนลเมสซี่ นะฮะ
A warm hello in every sense of the word.
ค่อนข้างโอเค ไหมก็โอเคนะ
The sun is out and football has
นะผม มันคือเมสซี่มันโหดอยู่แล้วนะแต่ เวอร์ชันเนี้ย
a special place on this most idyllic of days.
ไปลด เอ่อความโค้งลงเอ้ย ความโค้งอะไรนะ เปิดบอลลง นะผมจาก
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
ตัวฟรีนะฮะ อืมถ้าใคร ที่เล่นตัวฟรีมันแล้วอาจจะ อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่า
and it means so very, very much.
ไหร่วะ นะ
The scene could not be more beautiful.
มาที่เมส ซี่ลูกนี้ปั่นโค้งดีกว่าเดิมมาแล้วครับผมฮะอืมนะคือปั่นโค้งนี่ดีกว่าเดิม
Messi! Earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
แน่นอนนะครับผมนะแน่นอนแต่ เปิดบอลเนี่ยอาจจะลดลง
They have a habit of making their presence felt, and here...
นะนิดหน่อย นะ มาที่โดครับผมดู รอเมสซี่
Well, that has certainly made things interesting.
ไปแล้วลูกนี้โอ้เตะบอลยาวแต่ยังได้อยู่ไปคนเดียวคนเดียวคนเดียวครับผมลองเปิดบอลใหม่เข้าขวา
Messi.
โค้งๆโรนัลโดโอ้โหล้นไปเยอะนะฮะเปิดขวานี่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่วะเมสซี่นะ
Played into the middle.
มาที่คิมิกครับผม
Kimmich.
มาที่เมสซี่ฮะเมสซี่ฝากดูก่อนดูแทงมาคือลูกนี้ไปครับแล้วก็แทงให้ดูสวยๆหลุดมาแล้วลูกนี้โดยิงเลยแล้วกันยังไม่ถึงฮะ
Messi.
มาที่โด โดฝากมา
Cristiano Ronaldo.
เมสซี่เมสซี่ต้องยกไปเลยลูกนี้หลุดไหมฮะโรนัลโดไม่หลุดนะผมแหม
Messi tries to stroke it through. Uh, he quick ball forward.
โอเคผมจบเกมครึ่งแรกฮะข้อปั่นโค้ง สวยๆไปหนึ่ง
The final action of the first half.
ทีนะผมนะ ถือว่าใช้ได้เลยครับผมนะ
Really good half of football.
ปั่นโค้งเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยก็ถือว่าดีกว่าเดิมนะครับผมเมสซี่เวอร์ชันนี้นะแต่เปิดบอลนี่ก็เสียดาย
Three goals one separate.
นะ
It's a bit of a hard one to call, Peter, isn't it?
นะ
I mean,
ปุ๊บปั่นโค้งดีก็จริงแต่เสียดายเปิดบอลว่ะครับผม
from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that they...
ทีนี้ก็เลือกไม่ถูกแล้วผมทีนี้ว่าจะใช้แบบไหนดี นะ เรียบร้อย มาที่โรนัลโด
And here's Cristiano Ronaldo.
มาที่เลียโนเมสซี่
And here's Messi.
ฝากแล้วก็แทงลูกนี้มาสวยๆนะผม
Messi provides an outlet.
แล้วก็เปิดมาโค้งๆอันซูฟาติจอจอไม่เข้าฮะ โอ้โห นะผม
Be done now, no question about it.
ที่เมสซี่ ฮะเมสซี่กระชากหนีไปก่อน
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
ไปครับผม ความเร็วไม่เยอะแต่ balance ดีฮะมา
It really is a question of
เข้ามุมอย่าง นี้เฮ้ยมุมอย่างนี้มุมอย่างนี้
needs must.
ปัดให้โดนดีกว่าโอ้โหไม่ถึง
Spot on, Peter.
โคตรเสียดายนะผมนะแต่ครองบอลเลี้ยงบอลนี่ดีเหมือนเดิมนะยังดีเหมือนเดิมฮะ
Alonso.
มาที่เมสซี่ลูกนี้ขอปั่นสวยๆอีกทีละกันโอ้โหไม่เข้า
Messi! And that would have won it.
นะ มุมดีมากเมื่อกี้นะผมแต่ยัง
Oh, and a real chance to pile on the pressure, and he'll be desperate
ไม่เข้าฮะ แหมเสียดายนะผมแต่ปั่นโค้งดีขึ้นนะปั่นโค้งดีขึ้นนะ
to get another.
นะ โอเคผมจบเกมที่
And time is up.
สามนะอยู่ที่สอง หนึ่งว่ะ
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
นะผมเลโอเนล เมสซี่นะ ถือว่าทำได้ดีนะเรื่องความ
Just wonderful to evening.
โค้ง นะ นะค วามโค้งทำได้
Your thoughts on today's game then, Jim?
ดี นะผมแ ต่เสียดายเหมือน
Well, if ever there was a big tone setter for a football match, that was it.
กันนะ เสียดายเปิด บอลนะฮะ
First minutes, first shot, first goal,
เสียดายเปิด บอลนะผมเมสซี่ยิงไปหนึ่ง เมตรปั่นโค้ง สวยๆนะผมนะเราไปดูภาพช้ากันดีกว่าเกมเกมนี้นะผม
and it set them up. Jim Beglin for joining us, and to wish you a very good day.
ปั่นสวยนะปั่น ไม่ได้กดแรง มากนะ กดเบาๆนะผมแต่โค้งแบบดีเหลือเกินนะผมเมสซี่ฮะลูกนี้ แบบดูดิโอ้โหสวยปั่นสวยนะผมโอเคประมาณนี้นะผมเวอร์ชันนี้ก็ อ่าลูกตั้งเตะแล้วก็ความโค้งเนี่ยดีขึ้นนะนะแต่ตัวฟรีก็เปิดบอลดีขึ้นนี่ก็เลือกยากเหมือนนะถ้าส่วนตัวผมนะผมจะเลือกเวอร์ชันฟรีอยู่นะเพราะว่าเปิดบอลก็สำคัญนะนะผมตัวเปิดบอลเนี่ยก็โอเคนะแต่ตัวนี้ก็ปั่นโค้งถ้าใครชอบปั่นโค้งก็เวอร์ชันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับผมสำหรับ Lionel Messi นะโอเคนะผมมันมีเยอะเกินไปจนแบบเลือกใช้ไม่ถูกแล้วเนี่ย <laughs> เมสซี่เนี่ยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.